เราต้องรู้จักตัวเราว่าเราเป็นโรคอะไรที่จะใส่ยาขนาดไหน ธรรมะอะไรเหมาะสมกับเรา อย่างพวกเราเป็นโทสะจริตมันมีจริตสามเนาะอาจารย์ว่าไหม โทสะจริตโลภะจริตหรือราคะจริต มันจะมีตัวใดโดดเด่นอยู่ เราต้องรู้ว่าเราเป็นคนราคะจริตหรือโลภะจริตหรือราคะจริต สามเนี่ยโทสะ เห็นไหมโลภะและก็ราคะเราต้องเข้ามาสำรวจตัวเองก่อนว่า อันไหนเด่นที่สุดเราเป็นโรคอะไรโรคราคะหรือเปล่าหรือโรคโทสะหรือโรคโลภะ จะสังเกตยังไง โรคสามอย่างนะถ้าโรคราคะเนี่ย จะไม่ค่อยหวงตังจะไม่ค่อยมีตัง โรคโลภะจะอ่อนกำลังลงพวกนี้จะทุ่มเงินอย่างเดียวเสียเงินก็ไม่ว่า สังเกตดูง่ายๆนะถ้าโลภะจริตเนี่ยกูมีตังอย่างเดียวไม่มีผัวไม่มีเมียก็ได้ นะกูช่วยตัวเองก็ได้ นิดๆหน่อยๆจริงไหม อันนี้คือโลภะจริตถ้าโทสะจริตเนี่ยโอ้แตะไม่ได้วีนอย่างเดียวชัดเนี่ย ต้องดูตัวเนี้ย เข้าใจไหมต้องรู้จักตัวเองนั่นเองและเราจะเอายาหรือเอาธรรมะที่พระเจ้าสอนแบบไหนมาแก้เอาธรรมอันตรงกันข้ามมาแก้เข้าใจไหม